สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ 27 เมษายน 2565 นะครับคลิปนี้แอดมินมีข่าวสารมาเน้นย้ำนะครับให้กับ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.นะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มเปราะบางในสังกัดกระทรวงพม.ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้พิการและเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับซึ่งแอดมินจะขออนุญาต ทำความเข้าใจแล้วก็ชี้แจงไปทีละกลุ่มนะครับทั้งกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมา มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือเงินพิเศษเงินสงเคราะห์อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่ต้องบอกว่าเข้ามาแบบรัวๆนะครับเดี๋ยววันนี้เจอกัน2คลิปนะครับคลิปแรกขออนุญาตแยกออกมาเฉพาะกลุ่มเปราะบางเพื่อไม่ให้สับสนส่วนคลิปที่2ก็จะเป็นความรู้ข่าวสารทั่วไปนะครับทั้งเกี่ยวข้องกับประกันสังคมแล้วก็ข่าวสารด้านอื่นๆเดี๋ยวค่อยมาติดตามในช่วงที่ดึกกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับอ่ะเริ่มกันแรกนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะได้รับทราบมติครม.เมื่อวานแล้วนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้สูงอายุเพราะนั้น เดือนนี้เมษายนวันที่ 27 แล้วนะครับก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคม นะครับเมื่อวานนี้ผมทำตารางเอามาให้ว่าภาครัฐเขาสนับสนุนเงินช่วยเหลือต่างๆเนี่ยจนถึงเดือนกันยายนคือสิ้นปีงบประมาณ65เลยนะครับแต่เพื่อไม่ให้มันยาวจนเกินไปเดี๋ยวท่านผู้ชมขี้เกียจจำนะครับก็จะมาซอยให้ในคลิปนี้เอาเฉพาะเดือนพฤษภาคมเดือนหน้าที่กำลังจะมาถึงนะครับใครได้เงินอะไรบ้างเดี๋ยวไปไล่ดูกันทีละเรื่องเลยนะครับอันดับแรกนะครับไปดูในส่วนของ เงินผู้สูงอายุนะครับที่จะเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนะครับ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับตามตารางจากกรมบัญชีกลางนะครับ ข้อที่8นะครับหรือว่างวดที่8ของปีงบประมาณ65นะครับเดือนพฤษภาคม 2565 จะโอนในวันอังคารที่10พฤษภาคม 2565 นะครับท่านผู้ชมแคปภาพนี้หรือว่าโน้ตภาพนี้เอาไว้ได้เลยนะครับในแต่ละเดือนไล่ไปจนถึงเดือนกันยายน65นะครับนี่คือวันโอนนะครับของกลุ่มเปราะบาง นะครับเงินส่วนนี้เนี่ยคือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับจะเข้าในวันที่10พฤษภาคม 2565นะครับนี่คือวันโอนเงิน นะครับเอาเฉพาะเงินเบี้ยยังชีพปกติก่อนนะครับอันนี้เงินที่ท่านได้มาเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วท่านจะได้วันที่10นะครับทีนี้พอมันมีการเสนอครม.โดยกระทรวงพม.นะครับ เสนอที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้ก็มีการเคาะอนุมัติ นะครับเงินของผู้สูงอายุเรียกว่าเป็นเงินช่วยเหลือพิเศษ นะครับของผู้สูงอายุ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นการรับ ท่านผู้ชมดูบรรทัดที่2นะครับบอกว่าเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการเบี้ยยังชีพกว่า10 ล้านคนนะครับ ความหมายของบรรทัดนี้ก็หมายความว่านะครับผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินส่วนนี้นะครับ100 บาทถึง250 บาทเพิ่มจากเบี้ยยังชีพเดิมเนี่ย ต้องยึดนะครับใช้คำว่าต้องยึดการรับเบี้ยยังชีพอยู่ก่อนแล้วนะครับเช่นท่านผู้ชมท่านใดที่รับเบี้ยยังชีพตามช่วงเวลานะครับภาพนี้ขอบคุณท่านรองรัชดาด้วยนะครับ ท่านรองโฆษกรัฐบาลนะครับคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับจากซ้ายมือนะครับแบบขั้นบันได มีการช่วยเหลือรวม6เดือนนะครับตั้งแต่เมษาถึงกันยายน65แต่ว่าผมจะพูดเฉพาะเดือนพฤษภาคมก่อนนะครับ ของเดือนเมษาเนี่ย มันเลยมาแล้วนะครับเพราะว่าได้รับเงินเบี้ยยังชีพกันไปตั้งแต่8เมษาอันนี้ ทางภาครัฐยังไม่ได้แจ้งออกมานะครับว่าจะมีการโอนเข้าในช่วงปลายเดือนนี้ นะครับปลายเดือนเมษายนนี้หรือจะให้ไปรับพร้อมกับของเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งของเดือนพฤษภาคมเมื่อสักครู่นี้แอดมินเอาขึ้นให้แล้วนะครับคือโอนวันที่10พฤษภาคมนะครับทั้งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและก็เด็กแรกเกิดเลยนะครับทีนี้ในส่วนของผู้สูงอายุก่อนนะครับเรามาคุยกันตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผู้สูงอายุเนี่ย ในเดือนพฤษภาคม นะครับก็จะได้รับเพิ่มอีกนะครับแบบขั้นบันไดไล่ไปตั้งแต่ซ้ายมือนะครับอายุ 60 ถึง 69 ปี บางท่านบอกว่าเกิดพ.ศ. 2505 อายุ 60 ปีจะได้รับด้วยไหมนะครับอันนี้คำตอบเนี่ยแอดมินตอบให้แบบชัดเจนไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ต้องดูบรรทัดที่2ของภาพนี้นะครับที่ผมบอกว่าที่ข้อมูลจากภาครัฐนะครับซึ่งภาพนี้นี่มาจากท่านรองโฆษกนะครับคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาล นะครับเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการเบี้ยยังชีพนะครับความหมายก็คือคล้ายๆกับเงินสงเคราะห์ที่เข้าบัตรสวัสดิการนั่นแหละครับคือจะให้ คนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วนะครับ ใครที่อายุครบ60แต่ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพ ท่านก็จะยังไม่ได้ส่วนนี้ นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านอายุครบ60ปีแล้วนะครับ60ปีถึง69ปีแล้วท่านได้รับเบี้ยยังชีพ เดือนละ600บาทนะครับท่านก็จะได้รับเงินช่วยพิเศษอีก100บาทเป็น700บาทต่อเดือน นะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้วันโอนเนี่ยทางภาครัฐไม่ได้แจ้งมาชัดเจนนะครับไม่ได้แจ้งมาชัดเจนแต่ คาดว่านะครับน่าจะเข้า วันที่10เหมือนกันเพราะมันเป็นการโอนจ่ายในลักษณะเป็นเงินแบบเดียวกันคือเป็นเงินเพิ่มพิเศษ นะครับให้กับกลุ่มที่รับเบี้ยยังชีพนะครับนี่คือกลุ่มแรกนะครับอายุ 60 ถึง 69 ปี ส่วนอายุ 70-79 ปีนะครับขยับมานิดนึงนะครับก็เป็นกลุ่มที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วเดือนละ700นะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษอีก150 บาทนะครับก็รวมเป็นได้รับ850 บาทนะครับในเดือนพฤษภาคม นะครับ ต่อมาครับ กลุ่มอายุ 80 ถึง 89 ปีนะครับท่านได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วเดือนละ800 บาทนะครับกลุ่มนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มอีก200 บาท นะครับก็จะรวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ขวามือสุดนะครับ เลื่อนเป็นแบบขั้นบันไดเลยนะครับอายุ 90 ปีขึ้นไปนะครับปกติท่านได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วเนี่ยเดือนละ 1,000 นะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษอีก250 บาทรวมเป็น 1,250 บาท นะครับนี่เป็นเงินพิเศษที่ทางมติครม.เคาะอนุมัติเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ 26 เมษายน นะครับแล้วก็มีการระบุเอาไว้ว่าเป็นเงินช่วยเหลือพิเศษ นะครับหรือจะเรียกว่าเป็นการเพิ่มเบี้ยแบบขั้นบันไดนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมพูดไปแล้วเมื่อวานว่าน่าจะสอดคล้องกับที่นายกรัฐมนตรีนะครับได้มีข้อสั่งการไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 64 ว่านะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสภาพัฒน์ สำนักงบกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงพม.เนี่ยนะครับ ไปดูหลักเกณฑ์วิธีการว่าจะเพิ่มเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดอย่างไรแล้วก็เงียบหายมานานจนมาโผล่เอาครม.เมื่อวานนี้แล้วก็เคาะอนุมัติมาแบบนี้นะครับแม้ว่าดูว่าจะเป็นเงินที่แหม100 200บางท่านบอกว่าจะซื้ออะไรได้แต่ก็ยังดีนะครับยังดีดีกว่าไม่ได้เลยเนาะ นี่คือ สำหรับเงินช่วยเหลือพิเศษนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือพิเศษของผู้สูงอายุที่ครม.เคาะเมื่อวานนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับแอดมินขอใช้คำว่าก็คาดว่าจะเข้าพร้อมกับเบี้ยยังชีพที่ท่านผู้ชมได้รับเป็นประจำทุกเดือนนะครับซึ่งแอดมินก็บอกแล้วว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับเงินก็น่าจะเข้าในวันที่ 10 พฤษภาคมตามตารางนี้ของกรมบัญชีกลางนะครับก็เอามาเน้นย้ำให้ทราบสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของเงินสงเคราะห์ บัตรสวัสดิการครับ เงินสงเคราะห์บัตรสวัสดิการเดี๋ยวเรากลับมาดูภาพนี้กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เป็นเงินที่ ภาครัฐนะครับจะ ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนเดือนที่ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ดังนี้ นะครับ เราจะคุยกันเฉพาะเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นในตารางให้ท่านผู้ชมดูบรรทัดที่2นะครับงวดที่จ่ายนะครับงวดที่จ่ายงวดที่2นะครับงวดแรกเนี่ยจ่ายไปแล้วนะครับวันที่23เมษายน65บางท่านบอกว่าไปกดแล้วไม่มีนะครับท่านผู้ชมต้องย้อนกลับไปดู ตัวหนังสือ วรรคแรกของหน้าที่แอดมินโชว์ให้เห็นนะครับที่บอกว่ากรมบัญชีกลางกำหนดการโอนเงินสงเคราะห์เข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีสิทธิ์ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก่อนเดือนที่ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์ ความหมายก็คือว่าถ้าท่านผู้ชมเพิ่งจะอายุครบ 60 ปีเดือนเมษา นะครับบางท่านเพิ่งจะอายุครบ 60 ปีเดือนเมษาท่านผู้ชมจะไม่ได้ 5 เดือนย้อนหลังนะครับ ท่านผู้ชมจะต้องเริ่มนับเดือนพฤษภาครับ นะโดยยึดเหมือนกับ เงินช่วยเหลือพิเศษเมื่อสักครู่เนี่ยต้องดูว่าท่านผู้ชมรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนไหน นะครับถ้าท่านผู้ชมเพิ่งจะอายุครบ 60 แล้วท่านผู้ชมยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพเนี่ยอันนี้ผมแนะนำนะครับให้ติดต่อสอบถามอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขต นะครับเพื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าช่วงอายุเดือนวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ยนะครับมีการตัดเรื่องของงบประมาณอย่างไร เพราะนั้นในส่วนของเงินสงเคราะห์ตรงนี้นะครับ จะไม่ได้โอนเข้าบัญชีนะจะไม่ได้โอนเข้าบัญชีหรือว่าจะไม่ได้ เป็นตัวเงินที่จะให้ท่านผู้ชมไปรอรับที่อบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะครับจะเป็นเงินที่เข้ามาในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งก็สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับแล้วก็รูดซื้อสินค้าก็ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็สะสมไปในเดือนถัดๆไปได้นะครับซึ่งสามารถสะสมได้จนถึง เดือนกันยายนเลยนะครับในส่วนนี้เงิน e-money ที่จะเข้ามาในบัตรสวัสดิการนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินส่วนนี้ก็ต้องบอกว่า จะต้องเป็นผู้สูงอายุแล้วก็จะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับถ้าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะไม่ได้เงินในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวตัวหนังสือขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ข้อ1นะครับดูข้อ1นะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เงินช่วยเหลือพิเศษนะครับอันนั้นผมอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้ต่อมาเนี่ยเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ภายในวงเล็บนะครับที่มีบัตรสวัสดิการนะครับที่มีบัตรสวัสดิการเพราะนั้น ตรงนี้ถ้าใครไม่มีบัตรสวัสดิการก็จะไม่ได้ นะครับแม้ว่าท่านจะอายุเกิน60หรืออายุ60ปีบริบูรณ์ขึ้นไปก็ตามถ้าไม่มีบัตรสวัสดิการก็จะไม่ได้ ทีนี้เมื่อท่านมีบัตรสวัสดิการแล้วนะครับอัตราส่วนที่ท่านจะได้ ในวันที่15พฤษภานะครับเงินจะเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนของ กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money นะครับ15พฤษภาจะโอนเข้ามา50บาทกับ100บาท ไม่มีตกเบิกแล้วนะครับเพราะว่าตกเบิก5เดือนนั้นได้ไปตั้งแต่23เมษาแล้วเพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปภาครัฐก็จะโอนทุกวันที่15เข้าบัตรสวัสดิการนะครับ ในวันที่1นะครับในวันที่1พฤษภา ใครได้200นะครับสวัสดิการรูดซื้อสินค้าใครได้200ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์ตรงนี้อีก50บาท นะครับ ท่านผู้ชมจะไปรูดซื้อสินค้าหรือจะสะสมเพื่อเอาไปรูดในเดือนต่อไปก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่า50บาทมันกดเป็นเงินสดไม่ได้ก็ต้องสะสมให้ครบ100นะครับ ส่วนท่านใดที่ได้รับสวัสดิการในวันที่ 1 พฤษภา300 บาท ก็จะได้รับเพิ่มอีก 100 บาทในส่วนของเงินสงเคราะห์นะครับ ก็จะเข้าในวันที่ 15 เช่นกันนะครับอันนี้คือในภาพรวมของคำว่า เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับ ทั้ง 3 กลุ่ม 3ไม่ใช่ 3 กลุ่มนี่ทั้ง 3 ก้อนชัดเจนนะครับ มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 700 800 1,000 อันนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เงินช่วยเหลือพิเศษก็จะได้รับตามขั้นบันไดนะครับ ที่แอดมินเอาภาพจากท่านรองโฆษกมาให้ดูนะครับ ภาพนี้ นะครับให้ไล่เรียงไปเลย ซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับ ก็คาดว่าจะเข้าในวันที่ 10 พฤษภาตามตารางที่ของกรมบัญชีกลางล็อกเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มเบี้ยยังชีพ ไม่น่าจะมีการซอยวันอื่นๆ เพราะว่ามันจะดูเป็นยิบย่อย นะครับ อันนี้ถ้ามีความชัดเจนจากภาครัฐ เดี๋ยวแอดมินจะรีบมารายงานให้ทราบ นะครับ ในส่วนของผู้สูงอายุก็ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนทั้ง 3 เงินทั้ง 3 ก้อนที่จะได้มานะครับ บางท่าน ที่ได้แน่ๆนะครับ ที่ได้แน่ๆเลยก็คือเบี้ยยังชีพใช่ไหมครับ อันนี้ได้ทุกคน ไม่แยกว่ามีบัตรสวัสดิการไม่มีบัตรสวัสดิการได้ทุกคน เงินช่วยเหลือพิเศษนะครับ100ถึง250 บาทก็ได้ทุกคน ส่วนจะได้มากได้น้อยก็อยู่ตามขั้นตามช่วงของอายุนะครับ ก็คือ 60ถึง69 ได้ 100 70ถึง79 ได้ 150 นะครับ 80ถึง89 ได้ 200 แล้วก็ 90 ขึ้นไปได้ 250 ก็บวกกับเบี้ยยังชีพเดิม 600 700 800 1,000 นะครับ ก็จะเพิ่มตามอัตราส่วนนะครับ ตามตารางที่แอดมินได้แสดงให้ดูเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ต่อไปครับเป็นในส่วนของเบี้ยยังชีพ ผู้พิการนะครับ เบี้ยยังชีพผู้พิการส่วนนี้ แอดมินไม่ได้เอาภาพมาให้ดู แต่ว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ก็คือ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ อันนี้ท่านจะได้รับ 1,000 บาทในวันที่ 10 พฤษภาคม นะครับ วันที่ 10 พฤษภาคมโอนเข้าบัญชี 1,000 บาท ส่วนผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และอายุเกิน 18 ปีขึ้นไปนะครับ อายุเกิน 18 ปี มีบัตรผู้พิการ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนนี้จะได้เงิน 2 ก้อนนะครับ ก็คือวันที่ 10 พฤษภาได้ 800 แล้วก็ประมาณวันที่ 22 พฤษภาก็จะได้อีก 200 บาท เข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ในบัตรสวัสดิการ ซึ่งก็กดเป็นเงินสดได้สะสมได้เช่นเดียวกันนะครับ แยกเป็น 2 ก้อนนะครับ ผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปี มีบัตรผู้พิการ ได้ 1,000 บาท โอนเข้าบัญชีวันที่ 10 พฤษภานะครับ ส่วนผู้พิการอายุเกิน 18 ปี มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ 800 บาทในวันที่ 10 พฤษภาและวันที่ 22 พฤษภาโดยประมาณ ก็จะได้เพิ่มอีก 200 บาท โอนเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money ในบัตรสวัสดิการ ส่วนผู้พิการที่อายุเกิน 18 ปี มีบัตรผู้พิการแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านยังได้แค่ 800 บาทอยู่ นะครับ ยังได้แค่ 800 บาทอยู่ โอนเข้าบัญชีหรือไปรับที่อบต.เทศบาลนะครับ ในวันที่ 10 พฤษภา แจ้งให้ทราบ ต่อไปครับเป็นกลุ่มสุดท้ายเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง6ขวบนะครับกลุ่มนี้ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านก็ คอมเมนต์เข้ามาเรียกร้องเหมือนกันว่าเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วทำไม ไม่เพิ่มเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดบ้างนะครับพ่อแม่ ที่จะต้องดูแลเด็กก็ ขาดรายได้ตกงานขายของไม่ได้ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันทำไมถึงยังไม่ได้รับการช่วยเหลือบ้างนะครับซึ่งเรื่องนี้ แอดมินมองว่าอาจจะต้องรอลุ้นนะครับอาจจะต้องรอลุ้นเพราะว่าภาครัฐเองก็รู้สึกเหมือนจะมีเงินจำกัดจำเขี่ยแต่ก็พยายามที่จะช่วย นะครับช่วยแต่ละกลุ่มแต่ละประเภท ไล่เรียงออกมาซึ่งตอนนี้กลุ่มที่ต้องรอลุ้นกันต่อไปคือกลุ่มของผู้พิการกับกลุ่มของเด็กแรกเกิด ว่ากระทรวงพม.จะมีการเสนอขอความช่วยเหลือใดๆเพิ่มเติมจากมติครม.หรือไม่ นะครับเพราะนั้นในส่วนนี้เด็กแรกเกิดเองก็ยังได้แค่รายละ600อยู่เหมือนเดิมนะครับแรกเกิดถึง6ขวบ ท่านใดที่ไปแจ้งเอาไว้หรือท่านใดที่เพิ่งจะ คลอดลูกคลอดบุตรนะครับก็อย่าลืมนะครับเอา ใบสูติบัตรเอาเอกสารของคุณพ่อคุณแม่ไปยื่นติดต่อที่อบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตที่ท่านอยู่อาศัยเพื่อขอรับเงินตรงนี้นะครับถ้าท่านไม่ไปทำเรื่องเขาก็ไม่ให้นะบางท่านทราบบางท่านไม่ทราบยังไงก็ ถ้าเกิดเห็นว่ามีครอบครัวใดเพิ่งจะคลอดลูกใหม่อันนี้ก็ ช่วยแนะนำนะครับเป็นกระบอกเสียง ให้เขาไปดำเนินการติดต่อกับเทศบาลอบต.ท้องถิ่นที่อยู่อาศัยด้วยนะครับเผื่อจะได้รับเงินช่วยเหลือมากบ้างน้อยบ้างก็ยังดีนะครับนี่คือกำหนดการโอนเงินนะครับช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับทั้ง3ประเภทคือผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กแรกเกิดถึง6ขวบนะครับในเฉพาะเดือนพฤษภาคมแอดมินเอามาเน้นย้ำเอามาให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท้ายที่สุดนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ผิวคล้ำสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะครับรวมถึงผื่นคันต่างๆก็เพียงแค่ก้อนละ29 บาทเท่านั้นหรือท่านใดอยากจะมีทุนน้อยอยากจะร่วมลงทุนนะครับไปไหนมาไหนลำบาก อยากจะ ขายของมีรายได้อยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถโทรศัพท์มาขอคำแนะนำคำปรึกษาได้นะครับ092 970 7118 นะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันนะครับพบกันใหม่กับ Anews Time คลิปหน้า มีข่าวสารด้านอื่นๆมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ